Keep fit นะ เราจะเหี่ยวนะคะ มามามา มามา <laughs> เราต้องออกกำลังไปด้วยกัน ถ้ามันเหี่ยวแล้วมันเอาคืนยากนะเจ๊ทิพย์ มามา <laughs> มาเลยมาเลยลุกขึ้นลุกขึ้น <laughs> วันนี้สีเขียวเหนียวซับ ช่องมีนา ช่องมีนาเหรอ น้องมีนาเหรอ เดี๋ยวดูช่องก่อนนะ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์นะเด็กๆเขาเขาชอบเข้ามา เราไม่ได้สร้างเพื่อเด็กไง น้องมีนาก็อายุยังไม่ถึงสิบแปดนะคะ รบกวนห้ามคอมเมนต์ มาดูแม่ใหม่ได้ค่ะ แต่ห้ามคอมเมนต์ ถ้าอายุยังไม่ถึงสิบแปดนะคะ ขอโทษหลายๆเด้อ สุขภาพดีไม่มีขาย ต้องออกกำลังกายเองแม่นแล้วแม่นแล้วค่ะ นะคะน้องมีนา น้องน้องเข้ามาไม่ได้เด้อ เข้าใจนะคะ นารีนารีจากเจ๊ทิพย์เด้อ ลุกขึ้นหรือยังเจ๊ทิพย์ลุกขึ้นหรือยังมา กาแฟค่ะ <laughs> เอาเซิร์งงานแห่ไปกันเลย เดี๋ยววันอาทิตย์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปแห่ ไปรำงานแห่ที่วัดกับเขา สวัสดีคุณทีเบนเยี่ยม ยังอยู่ที่นอนใช่ไหมว่าแล้วว่าแล้วลุกขึ้นเลย <laughs> ต้องกระแสมาเขียนนี่วะติ <laughs> ลุกขึ้นลุกขึ้น <coughs> สงสัยเจ๊ทิพย์นอนกอดสามีตอนเช้าอยู่เลยนี่ <laughs> ค่อยไม่มีไม่มีเวลานอนกอดสามีต้องลุกขึ้นมาทำคอนเทนต์ ต้องลุกขึ้นมา entertain my friend <laughs> อันนี้ก็หยอกหยอกกันนะคะ <laughs> ดูโทรศัพท์แม่นบอแม่นบอแม่นบอ <laughs> หยอกหยอกกันนะคะ <laughs> ฮิวฮิวลมกำลังมาลมกำลังมาอ่ะยาวไปยาวไป เชอะ ฮิวฮิวฮิว อันนี้เราจะมาทำท่าอ่าตีตีหน้าท้อง อ่าตีหน้าท้องนะคะ เอ็กซ์ไซส์ตีหน้าท้อง อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มา dance อย่างเดียวนะคะเรามา exercise routine ยามเช้า ผสมผสานกับเสียงพิณนะคะ อันนี้เป็นท่าปั้นร่องสิบเอ็ดนะคะ ตีมันเข้าไปท้องน้อยเรา เราต้องตีมันเข้าไป ทำช้าๆเราต้องเกร็งหน้าท้องด้วย เราไม่ต้องทำเร็ว เหมือนกับเวลาเราไปไปทำโยคะนะ โยคะเนี่ยเราต้องทำช้าๆเกร็งหน้าท้อง วันนี้อากาศดีเวอร์เจ